Baerry Cooffy นะฮะอยู่ติดถนน ฮอดแม่สะเรียงนะฮะ อยู่ในตัวอำเภอฮอดนี่นะฮะเป็นร้านวัยรุ่นนะร้านกาแฟนะนี่ง่ายๆนะเล็กๆนี่นะดีไซน์ออกมาเล็กๆนะนี่เห็นไหม เนี่ย เล็กๆเป็นกาแฟคั่วหอมนะฮะ นี่เก้าอี้ก็จัดมาเนี่ยฮะนี่เก้าอี้ง่ายๆนี่นะฮะ เนี่ย โน่นน่ะเก้าอี้เป็นแบบนี้นะ กางเต็นท์ ผมมานั่งแป๊บเดียวนะฮะ แค่ลูกค้ามาสั่งมา 7-8 แก้วแล้วนะ น้องนี่วันธรรมดานะเนี่ยน้องปกตินี่จะขายวันละกี่แก้วเนี่ยโดยประมาณ
ประมาณ40-50 แก้วครับ
วันหนึ่งเหรอ40-50 แก้วเลยเหรอ โอ้โหน้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อฟอร์มครับ
ชื่อปอม
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
สุภวิทย์ครับ
สุภวิทย์นามสกุล
แก้วภู
เป็นคนที่
เป็นคนฮอดครับ
เป็นคนฮอดเนี่ยนะ
ครับผม
เนี่ยนะฮะเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่นะฮะ ที่ง่ายๆไม่น่าเชื่อ 40-50 แก้วนะเนี่ย กาแฟสดฮะ มีทั้งดริป ส่วนใหญ่ก็เป็นกาแฟดริปนะ
ดริปก็ได้ครับ
อ๋อ
ช็อตก็ได้
ส่วนใหญ่ที่เขานิยมมากที่สุดคืออะไร
เลยเป็นอเมครับอเม
อเมริกาโน่ร้อนเนี่ยนะโอ้ทำไมกินเหมือนกับเราเนาะ
เย็นเย็น
นี่ก็นี่ลูกค้ามาสั่งแล้วให้ทำหน่อย นี่นะก็ขายราคาปกตินะธรรมดานี่35 บาทนะ
ที่มันเป็นคั่วเข้มใช่ปะ
เป็นข้าวกลางครับ
พวกกลาง
เมื่อกี้น้องใช้สัดส่วนเท่าไหร่อ่ะ
รถ
เป็น1:3
นี่คือเจ้าของร้านกาแฟรื่นรมนะ นี่นะเขามาจากตัวเมืองจากแม่ริมมาที่นี่นะ
น้ำหนักไปนะครับ
เมื่อเช้าพี่เพิ่งกินกาแฟมาตอน9 โมง
อ๋อ
นี่นะไม่น่าเชื่อนะฮะนี่นะ จังหวะและโอกาสของคนเรามันต่างกันบางครั้งขึ้นมาคิดว่าไม่รู้จะทำอะไรน้องคนนี้น้องลงทุนเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ เกือบ3-4 หมื่นครับ
โอ้ นึกว่าหลักแสนไม่ถึง 50,000 ครับนี่ลงทุนไม่ถึง 50,000 แต่ขายได้วันละ50 แก้วคิดดูนะกาแฟนี่ยังกระจอกกระจอกนี่แก้วละ20 บาทฮะคิดดู50 แก้ววันเท่าไหร่นะนี่นะนี่ร้านเล็กๆเนี่ยที่นั่งนะ
ใช้เครื่องผลิต
แล้วก็ ที่สำคัญฮะรสชาตินี่นะ รสชาตินี่ก็ให้เราเลือกเองนะจะเอาแบบเข้มธรรมดา เข้มกลางหรือเข้ม โอ้มีนี่นะฮะร้านเล็กๆแต่มีแก้วเป็นของตัวเองนี่นะฮะแก้วนะ Baerry Cooffy นะเนี่ยอยู่ที่ ฮอดนะฮะทางที่จะไปแม่สะเรียงนะทางที่จะไปแม่ฮ่องสอนนะพอถึงวงเวียนเข้ามาเลี้ยวไปนิดนึงนะ แล้วก็จะมาเจอเนี่ยร้านนี้นะ Baerry Cooffy นี่นะฮะของน้อง คอมนะฮะเนี่ยวัยรุ่นนะ นี่นะฮะ
ความร้อนอะไรได้ เลยเลือก